ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
9:41 น.ค่ะช่วงที่5ของรายการคุยกันเช้านี้อยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106เรายังคงทักทายกันกับคุณผู้ฟังที่น่ารักทางสทร FM 106นะคะแล้วก็ทักทายไปยังคุณผู้ชมแวะเวียนมาหากันทางเพจ Facebook วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106อีกด้วยเรื่องของการพูดคุยในช่วงของเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคนะคะในวันนี้เรื่องราวที่น่าสนใจในหัวข้อชวนรวมกลุ่มติดโซล่าลดค่าไฟไปกับก๊วนหิวแสงและสภาผู้บริโภคคืออะไรต้องคุยกันดูค่ะไปที่สายคุณธีรพงษ์แสงลาภเจริญกิจ จากกองทุนแสงอาทิตย์นะคะคุณธีรพงษ์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโอ๊คครับ
ทำความเข้าใจเลยก๊วนหิวแสงคืออะไรเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อครับก่อนอื่นต้องบอกว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศทุกวันนี้ครับมันทำให้อากาศแปรปรวนเป็นขั้ว
อืม
เดี๋ยวพอหน้าร้อนมันจะบางทีก็จะมีช่วงที่ร้อนจัดแล้วพอเวลาเราเนี่ยเปิดแอร์ก็จะลังเลค่าไฟพุ่งกระฉูดไม่แพ้กัน
ถูกใช่
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมโซลาร์เซลล์กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการประหยัดพลังงานในบ้านครับ
อืม ค่ะ
จริงๆโซลาร์เนี่ยลงทุนครั้งเดียวแค่ 3-4 ปีคืนทุนแล้วแล้วก็
อา
ใช้งานได้ยาวนานถึง30 ปีครับมันช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวแล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก๊วนหิวแสงเป็นโครงการของกองทุนแสงอาทิตย์ครับดำเนินการโดยวิสาหกิจเพื่อสังคมชื่อ RE Generation ครับ
ค่ะ
ก็ตั้งใจที่จะ ส่งเสริมการใช้พลังงานโซล่าของภาคประชาชนโดยการรวมกลุ่มผู้บริโภคเพื่อติดตั้งโซล่าร่วมกันครับ
ค่ะ
ครับ คอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนกับซื้อร่วมกันแล้วก็เราก็ได้ราคาหรือถูกกว่าครับ
อืมค่ะ
ในโครงการเนี่ยเราก็คัดสรรผู้ให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญด้านการดูแลผลิตพลังงานโซลาร์เซลล์ที่เชื่อถือได้ แล้วก็มา ให้บริการรวมกลุ่มติดตั้ง ทีมงานก็ทำงานมาตั้งแต่ปี
อืม
2021 แล้วก็มีการทำงานกับเครือข่ายกองทุนแสงอาทิตย์มาตลอดก็ จากประสบการณ์ทำงานก็ทำให้เชื่อถือได้ในคุณภาพการติดตั้งแล้วก็การดูแลการขายครับ
อืม ค่ะ
โครงการเนี่ยตั้งเป้าว่าจะรวบรวมผู้บริโภคเพื่อติดตั้งโซลาร์รวมกันในกรุงเทพกับปริมณฑลให้ได้อย่างน้อย 50 หลังคาเรือนครับ
อืม ค่ะ
โครงการก็จะเป็นทำงานแบบnot for profit social enterprise ครับแล้วก็ได้รับทุนดำเนินงานจากสภาผู้บริโภคแล้วก็องค์กรผู้บริโภคสากลครับ
อืม อืมฟังดูน่าสนใจก็เลยต้องถามต่อเลยคุณธีรพงศ์ว่าถ้าผู้บริโภคสนใจอยากติดโซลาร์เซลล์การเตรียมตัวต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับก็ปกติจะต้องเริ่มจากการประเมินเบื้องต้นก่อนครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นระบบผลิตพลังงานด้วยแสงอาทิตย์และใช้งานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลากลางวันจึงไม่ใช่เหมาะกับทุกคนที่
ค่ะ อืม
จะติดโซลาร์ได้ครับ
อ่าอ่า
วิธีการประเมินที่ดีที่สุดโดยปกติก็คือจดบันทึกการใช้งานไฟฟ้าระหว่างตอนเช้ากับตอนเย็นครับ
ค่ะ
เพื่อนำตัวเลขมาคำนวณว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่และควรติดตั้งโซลาร์เท่าไหร่ควรจะติดขนาดไหน
อืมค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่มีเวลานั่งบันทึกละเอียดขนาดนั้นก็จริงๆเรามีแบบประเมินแบบง่ายจากในเว็บไซต์ของก๊วนหิวแสงด้วยครับสามารถใช้อันนั้นก็จะรู้ผลคร่าวๆเลยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากปริมาณไฟฟ้าในบ้านของเราไม่เยอะหรือช่วงกลางวันไม่ค่อยใช้ไฟก็อาจจะไม่คุ้มที่จะติดโซลาร์ระบบใหญ่อาจใช้ตัวเลือกพลังงานอื่นไปก่อนเช่นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กสำหรับทางเดินโซลาร์เซลล์ต่อตรงกับปั๊มน้ำสำหรับคนที่ทำสวนเป็นต้นอย่างนี้ครับ
อืม อืม
แล้วก็ นอกจากนี้ครับจะต้องสำรวจพื้นที่ติดตั้งโซลาร์แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกด้วยครับปกติก็จะมีการประเมินด้วยสายตาหรือว่าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมหรือว่าแบบหลังคาได้รับแสงนี้เต็มที่ไหมซึ่งพวกนี้ครับก็สามารถ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ถ้าในขั้นตอนสมัครก็สามารถถ่ายรูปส่งมาแล้วโครงการก็จะช่วยดูให้ครับ
อ่าใครสามารถเข้าร่วมโครงการได้บ้างคะ
ครับอ๋อตอนนี้เบื้องต้นจะเป็นบ้านกับอาคารในเขตกรุงเทพและปริมณฑลก่อนครับก็คือ
อ่า ค่ะ
นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครแล้วก็นครปฐมครับ
อืม
แล้วก็ถ้าโครงการเฟสแรกเนี่ยประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ว่าจะคิดพิจารณาขยายไปจังหวัดอื่น ครับ
อืม
ก็ถ้าสนใจก็ใน เว็บไซต์ก๊วนหิวแสงก็จะมีส่วนที่ให้ลงชื่อไปก่อนได้ว่า
อ๋อ
อยู่จังหวัดไหนและสนใจโซลาร์เซลล์
ค่ะ
ครับ
อืมอืมอืมทีนี้อืมอืม
ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ Google คำว่าก๊วนหิวแสงได้เลยครับ
อ่าสามารถไปค้น search ขึ้นมาได้เลยก๊วนหิวแสงเนาะแต่ว่าพูดถึงโซลาร์เซลล์อะค่ะบางคนก็รู้สึกยังมีความลังเลยังมีความกังวลต้องให้คุณธีรพงศ์ฝากแล้วล่ะฝากถึงผู้บริโภคที่กำลังลังเลจะติดตั้งกันหน่อยค่ะ
ใช่ ได้ครับก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยครับอยากให้ลองประเมินเบื้องต้นก่อนโดยสอบถามมาที่ Facebook กองทุนแสงอาทิตย์หรือ
อืม
Line @collectivesolar หรือว่าเว็บไซต์ก๊วนหิวแสงที่ search จาก Google เมื่อกี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องมือคำนวณให้ครับสามารถลองกดดูได้ก่อนเลยครับ
อืม
แล้วก็การติดโซล่าร์เนี่ยจริงๆเราสามารถลดค่าไฟในบ้านได้สูงสุดถึง 70% ขึ้นอยู่กับปริมาณของระบบที่เหมาะ
ค่ะ
ที่ติดตั้งครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าบางที 3-4 ปีก็คืนทุนแล้วครับแล้วก็สามารถใช้ได้ไปถึง
อืม ค่ะ
25-30 ปีเลย
อืม
ก็เหมาะกับคนที่ใช้ไฟกลางวันทุกเพศทุกวัยทุกครับ
ค่ะ
ถ้าไฟลบรายได้บวกก็เพิ่มเติมก็คือความสุขของคนในบ้านครับ
<laughs>
นอกจากนี้โซล่ายังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมครับต้องใช้พลังงานรักโลกแล้วก็เป็นการ ผลิตไฟฟ้าที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่มีการเผาไหม้ทำให้บรรยากาศของโลก ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกแล้วก็เป็นสาเหตุของภาวะโลกเดือดด้วยครับ
อืม
ก็ถ้าพวกเรา มาร่วมกันเปลี่ยนต้นทางของการพลังงานให้เป็นพลังงานหมุนเวียนจากโซลาร์
ค่ะ
ก็จะช่วยลดเรื่องโลกเดือดครับเพื่อตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่แค่ทางเลือกจะเป็นจริงๆเขาเป็นอนาคตที่ยั่งยืนของโลก
อืม
ที่จะนำไปสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงครับ
เอาละ
ก็เลยอยากชวนมารวมพลังผู้บริโภคกันติดโซลาร์ด้วยกันครับ
อืม เนาะ
แล้วก็สำหรับ15 หลังแรกนะครับจริงๆมีส่วนลด Early Bird 1,000 บาท
อ่าโอ้
ลดตั้งแต่มัดจำนะครับถ้าสนใจก็ลอง
อืม
Google คำว่ากวนหิวแสงได้ครับ
เนาะเนาะแล้วตั้งชื่อกวนกันได้น่ารักมากใครตั้งคะเนี่ยช่วยกันคิดหรือไง
ทีมงานตั้งครับ
น่ารักมากตามหาก๊วนหิวแสงรวมพลังซื้อโซลาร์เซลล์ถูกกว่าคุณภาพชัวร์ขออนุญาตครบจบทุกหลังคาขนาดนั้นเลย
ครับ
เนาะโอเครายละเอียดชัดเจนครบถ้วนวันนี้ขอบคุณมากคุณธีรพงศ์ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณธีรพงษ์แสงลาภเจริญกิจกองทุนแสงอาทิตย์นะจ๊ะคุณผู้ฟังตามหาก๊วนหิวแสงรวมพลังซื้อโซลาร์เซลล์ค่ะถูกกว่าคุณภาพชัวร์ขออนุญาตครบจบทุกหลังคาเพียงแค่คุณอยากได้โซลาร์เซลล์ที่ถูกกว่าราคาตลาดถึง 20% สนใจโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพเชื่อถือได้พร้อมด้วยบริการหลังการขายต้องการประหยัดเงินค่าไฟฟ้ามีบ้านอยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลก็คือกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครสมัครด่วนเริ่มต้นที่50ครัวเรือนหรือมีเพื่อนร่วมก๊วนมากขึ้นราคายิ่งลดลงเขาเริ่มมาตั้งแต่14มีนาแล้วนะไปจนถึง31พฤษภาคมจนถึง31พฤษภาคมคุณไป search หาเพิ่มเติมกับคำว่าก๊วนหิวแสงนั่นเองนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจหยิบยกมาคุยกันในวันนี้ในช่วงเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคค่ะ
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค